ฟินแลนด์ยื่นข้อเสนอเข้าสู่รัฐสภา Ilotulituskielto Suomeen,nyt ห้ามดอกไม้ไฟในฟินแลนด์เดี๋ยวนี้ ฟินแลนด์อยากให้คนห้ามจุดดอกไม้ไฟทั่วประเทศได้รายชื่อผู้สนับสนุนทะลุกว่า ห้าหมื่น คนภายในไม่ถึงสัปดาห์ ข้อเสนอภาคประชาชน Ilotulituskielto Suomeen,nyt ห้ามดอกไม้ไฟในฟินแลนด์เดี๋ยวนี้ได้รวบรวมรายชื่อสนับสนุนเกินกว่า ห้าหมื่น คนภายในไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ขณะนี้รวมกว่า หกหมื่นสองร้อยสามสิบเจ็ด คนแล้วที่เห็นด้วย ข้อเสนอถูกยื่นเมื่อคืนวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาและเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาฟินแลนด์แล้ว ข้อเสนอนี้ต้องการให้ฟินแลนด์สั่งห้ามอย่างสิ้นเชิงทั้งการผลิตการนำเข้าการจำหน่ายและการใช้ดอกไม้ไฟ ผู้เสนอระบุว่าดอกไม้ไฟเป็นสิ่งไม่จำเป็นก่อให้เกิดอันตรายทั้งคนต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อม ในข้อเสนอระบุว่าดอกไม้ไฟทำให้เกิดความเครียดนอนไม่หลับโรคภัยส่งผลร้ายต่อเด็กคนชราก่อให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บาดเจ็บทางตาและก็ร่างกายทุกปี ผลสำรวจจากโอเปโปโยละชี้ว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการห้ามดอกไม้ไฟทั้งหมด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอมให้ใช้เฉพาะมืออาชีพ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยากให้ลดช่วงเวลาขาย ในยุโรปอย่างเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ห้ามประชาชนใช้ดอกไม้ไฟในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ฟินแลนด์อยากก้าวไปไกลกว่านั้นโดยแทนดอกไม้ไฟด้วยการแสดงแสงสีแบบเงียบ light show ที่ปลอดภัยกว่าเป็นมิตรกับคนและสัตว์เลี้ยง ข้อเสนอนี้ถูกส่งเข้าสู่รัฐสภาฟินแลนด์แล้วเพื่อพิจารณาว่าจะเริ่มขบวนการร่างกฎหมายหรือไม่